สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้อากาศก็จะเย็นๆในช่วงเช้าค่ะ ก็เนื่องมาจากในช่วงเช้าลมหนาวปกคลุมไทยตอนบน ส่วนตอนบ่ายนะคะ อากาศก็จะร้อนค่ะ จากหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมนะคะ และขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นเข้ามาค่ะ ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยตอนบน เน้นภาคเหนือ ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออกใกล้ชายฝั่งค่ะ และลมหนาวระลอกใหม่จะลงมาทำให้มีพายุฤดูร้อนนะคะ ในช่วงวันที่ สองถึงสี่ มีนาคม อีกรอบนึงค่ะ รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร พยากรณ์อากาศรายภาคนะคะ ภาคเหนือค่ะ ในวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร แพร่ พะเยา น่าน พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย และชัยภูมิ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จากจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงกับลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคม ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนค่ะ โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย